คอมเมนต์ลบเยอะ ลุงเป็น นักการเมือง ลุงเป็นทหารที่ดีแต่ไม่ใช่นักการเมืองที่ดี อยากจะบอกว่าลุงเป็นนักการเมืองที่ดีมาก เป็นผู้นำที่ดีมาก การตัดสินใจดีมาก กล้าตัดสินใจเวลาเรื่องอะไรเกิดขึ้นประเทศ ก็ใช่สิคะ แอดมองไม่ออกเลยว่าการที่บอกว่าลุงเป็นนักการเมืองที่ไม่ดี แล้วดีในแบบของคนที่เม้นอะเป็นแบบไหน คือต้องเป็นนักการเมืองและต้องไม่ใช่ทหาร แอดไม่เข้าใจนิยามของคำว่านักการเมืองที่ดี เออในส่วนตัวของแอดเองอะแอดมองว่านี่แหละคือนักการเมืองที่ดี เป็นต้นแบบที่ที่แอดอยากจะเดินตาม มีทั้งเรื่องของการตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจน มีอำนาจอยู่ในมือแล้วก็ใช้อำนาจอย่างถูกต้องเป็นอ่าอย่างเป็นธรรม แล้วก็รู้จักที่จะบริหารจัดการ manage ทุกเรื่องทุกอย่าง การเป็นนักการเมืองที่ดีหรือว่าการทำอาชีพใดๆที่ดี มันไม่มีอะไรดีตั้งแต่เริ่ม สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้ ลุงตู่เป็นนักการเมืองที่ดีเพราะอะไร เป็นทหารที่ดีเพราะอะไรอะข้อแรก เป็นทหารที่ดีคือลุงอยู่ในวงการแล้วแล้วลุงก็ มีความเพียรวิริยะอุตสาหะเนาะมีอิทธิบาทสี่นะคะ ในการที่จะ ฝักใฝ่ศึกษาหาความรู้หาประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นทหาร ลุงเป็นทั้งทหารที่ดีและก็นักการส่วนในการเป็นที่ที่เป็นนักการเมืองที่ดี ตรงที่ลุง เข้ามาอยู่ในวงการเมือง ลุงก็ใช้อำนาจหน้าที่ของการเป็นนักการเมือง ในการทำงานเพื่อบ้านเมือง เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง อันนั้นต่างหากที่เขาเรียกว่านักการเมืองที่ดี เพราะฉะนั้นอ่าที่สำคัญลุงเรียนรู้ไงลุงเรียนรู้ตลอดเวลา ลุงเขาไม่ได้ ใช้วิธีการเก่าๆของนักการเมืองที่ไม่ได้เรื่อง เอามาใช้เป็นบรรทัดฐาน นักการเมืองเก่าๆที่พวกเราเห็นก็คือ โต้กันไปโต้กันมาอยู่ในสภาด้วยเรื่องที่ ขี้ช่อบ้างขี้ปดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออชอบโกหก โกหกเอาเรื่องที่มันแบบไม่จริงอ่ะมาพูด อืม แอดเห็นชัดเจนในช่วงที่ลุงเป็น นายกรัฐมนตรีแล้วก็มีฝ่ายค้านฝั่งแดง ขึ้นมา พูดแต่ละเรื่องมันเป็นเรื่องที่แบบ เออไม่เจริญหูไม่เจริญตาบางทีก็เรื่องนิดเดียวแล้วก็สร้างแบบเอกเอกสารเท็จมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาพูด แอดมองว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอะแต่ในขณะเดียวกันลุงกลับใช้โอกาสเนี้ยค่ะ พูดพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ เวลาตอบกลับก็ตอบกลับแต่เรื่องที่มีประโยชน์ เห็นจริง แล้วลุงก็ได้ทำจริง แล้วก็มีเอกสารมีหลักฐานพร้อมทุกสิ่งอย่าง อืม เพราะฉะนั้นน่ะ แอดมองว่าเนี่ยเป็นมิติใหม่ของการเป็นนักการเมืองที่ดี แล้วแอดก็ยัง เอ่อ นอกจากนั้นลุงตู่ก็ยังได้มี ดี เอ็น เอ ถ่ายทอดมาอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งก็คือลุงพี แอดมองเห็นลุงพีแล้ว โอ้โห มีคนแบบนี้อ่ะ ในยุค ในยุคนี้อ่ะ ยิ่งดีเลยอ่ะ เพราะว่าเราเห็นแต่เรื่องแบบเรื่องเก่าๆเดิมๆ เรื่องแบบไม่เป็นสาระมานานมากละ ถึงเวลาที่เราควรจะปรับเปลี่ยนแก้ไข ปรับปรุง พฤติกรรมทัศนคติของการเป็นนักการเมืองที่ดีอะค่ะ อืม จะทำยังไงให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ใน ใน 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 ในบริบทที่เราเป็นนักการเมือง เอางี้ดีกว่า อืม ทำยังไงการหาเสียงครั้งต่อไปถึงจะมีคุณภาพ แทนที่เราจะตั้งหน้าตั้งตาหาเสียงใช่ไหมคะ แต่เราก็กลับใช้ช่วงเวลา เราเอาช่วงเวลาที่ยังไม่ได้หาเสียง มาสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพ สร้างอนาคตให้กับคนในชุมชน แล้วมันก็ก่อเกิดเป็นผลงานในระยะยาว หรือจะในระยะไหนก็ช่างเถอะ ในเมื่อสิ่งที่เราสร้างมาแล้วอะ มันก็คือเป็น เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับคนส่วนรวม แล้วก็ยังฝึกตัวเราด้วยนะคะ ฝึกตัวเราให้เป็น ให้เป็นคนที่รู้จักบริหารจัดการนักพัฒนา ที่ไม่ใช่แค่พูดแต่ลมปาก แต่เราก็ได้ลงมือปฏิบัติด้วย อันนี้ต่างหากของการเป็นนักการเมืองที่ดี ซึ่งลุงตู่มีหมดไง ลุงตู่ก็ทำให้เราเห็นหมดละ อืม เพราะฉะนั้นจะไปสืบเสาะหานักการเมืองที่ดี ตรงไหนอีกล่ะ คิดไม่ออก คิดไม่ออกเลยจริงๆ ไม่เข้าใจบริ- บริบทของคนเม้นเนาะ อันนี้ฝากไว้ค่ะ ฝากไว้ให้คิด